สวัสดีครับนะครับในคลิปนี้ก็ยังอยู่กับเครื่องมือไร้สายของ MAKITA นะครับสิบแปดโวลต์นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยวันนี้ผมเอาตัวที่เป็นเลื่อยวงเดือนครับขนาดหกนิ้วนะครับไร้สายนะครับเป็นรุ่น DHS หกหกศูนย์ นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ในสเปคนะครับ ตัวมอเตอร์จะเป็น brushless motor นะครับผมตัวรอบมอเตอร์อยู่ที่ ห้าพัน ห้าพัน รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้เป็น brushless motor แล้วก็ มีระบบเบรกนะครับระบบเบรกก็คือเวลาเราปล่อยสวิตช์เนี่ยเครื่องก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัตินะครับไม่ฟรีนะครับ แล้วก็ตัวเสื้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสื้ออลูมิเนียมอลลอยนะครับตัวฐานก็เป็นอลูมิเนียมอลลอย นะครับ สามารถปรับองศาได้สี่สิบห้าองศา นะครับ ปรับองศาได้สี่สิบห้าองศา ในสเปคเนี่ยองศาที่เก้าสิบองศานะครับตัดลึกได้ถึงห้าสิบเจ็ดมิลนะครับ ส่วนองศาขนาดสี่สิบห้าองศาเนี่ยเอียงได้สี่สิบห้าองศาจะตัดลึกได้สี่สิบเอ็ดมิลนะครับผม แล้วก็การทำงานเหมือนเดิมนะครับ ตัวสวิตช์นะครับจะเป็นตัว safety นะครับตรงนี้ต้องกดก่อนนะครับแล้วถึงจะกดสวิตช์ได้นะครับผมกดตัว safety ก่อนแล้วถึงจะกดสวิตช์ได้นะครับ ตัวเสื้อยังมีบอกในเรื่องของแถบแบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับใกล้จะหมดหรือยังนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีตัวมือจับ นะครับเดี๋ยวผมจะลองเครื่องให้ดูครับ ตัวนี้นะครับนี่ผมใส่แบตเตอรี่แล้วนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่แนวนี้นะครับ อ๋ออีกอย่างนึงครับ ตรงนี้นะครับ สามารถ ต่อดูดฝุ่นได้นะครับต่อดูดฝุ่นได้นะครับ ตัวนี้พอใส่สวิตช์แล้วนะครับพอเนี่ยจะมีกดแล้วจะมีตัวไฟขึ้นมานะครับ อ่า เห็นว่ามีไฟขึ้นมาแล้วนะครับ อ่านะครับก็จะเป็นเบรกอัตโนมัติโดยทันทีนะครับสำหรับเรื่องราคานะครับแล้วก็ การรับประกันนะครับการรับประกันก็รับประกันตัวเครื่องนะครับตัวมอเตอร์หนึ่งปีนะครับผมส่วนราคาเนี่ยก็เดี๋ยวทางแอดมินเพจนะครับจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงครับสำหรับผู้ที่สนใจแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับช่วงท้ายของคลิปนะครับเดี๋ยวจะมีเป็นคลิปลักษณะการใช้งานนะครับอยู่ในช่วงท้ายคลิปนะครับก็เดี๋ยวไปรอชมกันได้นะครับ